มีวัสดุอะไรในโลกที่แข็งแกร่งกว่า 2,000 ปี แม้จะอยู่ใต้น้ำ มันคือคอนกรีต ใครคืออัจฉริยะที่ค้นพบมันก่อนใครในโลก นักวิศวกรชาวโรมันโบราณคือผู้บุกเบิกตัวจริง ในการคิดค้นวัสดุก่อสร้างที่เรียกว่า Opus caementicium หรือคอนกรีตโรมัน เคล็ดลับของมันคือการใช้ปูนขาวผสมกับเถ้าภูเขาไฟ หรือที่เรียกว่า Pozzolana ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษ คือทำให้คอนกรีตแข็งตัว และแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเมื่อสัมผัสกับน้ำทะเล คอนกรีตโรมันเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างวิหาร Pantheon ที่มีโดมใหญ่ที่สุดในโลกโดยไม่ต้องมีเสาค้ำยัน น่าเสียดายที่สูตรลับนี้หายสาบสูญไปพร้อมกับการล่มสลายของจักรวรรดิ จนกระทั่งปี 1824 Joseph Aspdin ช่างก่อสร้างชาวอังกฤษ ได้จดสิทธิบัตร Portland Cement ซึ่งเป็นรากฐานของคอนกรีตที่เราใช้กันในปัจจุบัน ถือเป็นการเกิดใหม่ของยุคคอนกรีตที่แท้จริง จากเถ้าภูเขาไฟในกรุงโรม สู่ตึกระฟ้าทั่วโลก คอนกรีตคือรากฐานที่มองไม่เห็นของอารยธรรมสมัยใหม่ของเรา ถ้าคุณต้องสร้างสิ่งก่อสร้างที่ยืนยงไป 2,000 ปี คุณจะใช้คอนกรีตโรมัน หรือคอนกรีตยุคใหม่ คอมเมนต์มาบอกเราหน่อย และกดติดตาม Origin Stories ไว้เลย